จัดไป
กินน้ำแม่หมอนไม่ได้กินน้ำมาม่าไม่ได้กินน้ำข้าวซ้ำ
ผักเยอะนะ เอาก็ไม่ได้กินคุณครู
หมู่บ้านนั่นสอบนี่แม่
แม่เอาดีเลยเดี๋ยวบอก
จ๋า ได้อุ้ยอันนี้ไปย่ำย่ำกับคุณไห้ตัวนี้
แม่ก็ใส่ให้หนูได้จักหน่อย
อ่ะได้หยุมแม่หยุมแม่ลูกหยุมแม่หยุมมา
งูตะลิต้นตะลิต้นนั่นแม่
เซ่
ขนมเสร็จหน่อยๆขนมเสร็จมันนนใช่ป่ะนี่
เรือบ่ล่ะค่ะคุณกุ้ง
หมู่บ้านไม่ได้กินแล้ว
อ่ะยมเลยค่ะยมเลย
อ้ายยังไง
อยากกิน
มารีจิวช่วยกันนะน้ำตาล
อ้วน
เนี่ยแม่บอกนะ
มารีจิวช่วยกันนะน้ำตาล
เอาผักด้วย
นัดตีเด้งรูปจนกำแพงเบี้ยว
บ่ได้แต่ง
เอามาแล้วนะอยู่ในรถ ไม่กล้าเอาลงความหมด
เชลตันส่งไปเสนอราคามาแล้ว
สนุก
ชนะตันชนะตัน
แสนสี่
อันเดียวกันสนับสนุน แสนสี่ได้
เนี่ยส่งเขาด้วยคุณดาก็
อัน โรงแรมเทียนหามมือนั่นสองแสนคนแพงมาก
สวยมาก
สวัสดีค่ะอยากกินหมูทอดจัง
สวยมากแอดมิน
ไม่มีเลยเห็นไหม
ตาสวดแล้วค่ะเอานี่ดิ
พูดมาใหม่แล้วเหรอ
โอ้ยอิ่มหักแค่กินนี่ยัง งานนักดนตรีครับผม
มีหลายรสมีนี่ด้วยนะน้ำตาลมีไอ้แตงกวาด้วยนะนี่เข่ากันเลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้น่ากินมากเลยมาดู
มากเลยค่ะ
มันจะอ้วน
น้ำตาลเอาแตงกวาไหมลูกแม่สิหั่นไม่หั่นหรือบ่กิน
กินค่ะ แต่ว่าอันนี้
มาแม่หั่นไม่ให้
อันนี้หนูเอาให้
อะไร
เอาแตงกวาไหมแม่หั่นไว้ให้
พี่กินยังอร่อยไหม
กินแล้วกินอยู่
ครับผม เชิญเลยนะครับพี่เบนกินเลยนะครับ
จากบ้านไหนบ้างพี่
วันนี้จากบ้านวิทย์แล้วก็บ้านแม็กนะครับผมวันนี้มีอ่าพี่ธัญญาพี่ปุ๊กพี่เจนนี่พี่วันพี่พัชรีแล้วก็เป็นแม่แนนนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับ
ขอให้ได้ขึ้น
อ่าอาหารกับข้าวทุกอย่างเลย
กลับไปเป็นรอยเท่าพันเท่า
ขอบคุณนะครับผมก็กลับคืนให้ เอฟ ซี ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีความสุขมากเลยนะครับผมได้อิ่มกันหมดเลยทุกคนมีความสุขมากเลยนะจริงวิ่งไปรถลูกชิ้นวิ่งไปอ่ะร้านไอติมตรงนี้
เตียงเมดนี่เห็นไหมนี่
ระวังอ้วนนะอย่ากินเยอะนะเบน
เห็นมันอ้วนนี่
โอเคเดี๋ยวไปซ้อมละครแล้วครับ
ชื่นใจโอเคครับผม
มา
ขอบคุณจาก
เออ happy birthday เราเด้อมาขึ้น
โกกีนะคะ
เมื่อไรสุขสันต์วันเกิด
โอ้ยสุขสันต์วันเกิดเจเพนเดอร์
ขนมจีนนะคะ วันว่าแต่เรียงง่ายวันเกิด
เดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แน่ว่าเรียกวันเกิด
พี่ยัง
เอาแม่นละเนาะ แม่นละเนาะ ผักล้างเรียบร้อยนะคะล้างจากบ้านสะอาดแน่นอนค่ะ
บริการเต็มที่
แม่นละเนาะเสียงหน่อยว่าสิ
ขอบคุณแม่แนนนะ
ว่าสิเอามาว่าสิเอามาแล้ว
บ่เอาเล็บด้วยแม่
น่ากินมาก
บ่เอาจ้าบ่เอา
บ่เอาเล็บลงน้ำ
แต่พี่อยากกินขนมเขียงเอากินแหม
เห็นอะไรแรกอาจจะบอกเป็นไดแต่ว่าอันหลังๆมันก็จะเริ่มจะเริ่มนิดนึงขอบคุณค่ะ
ยำข้าวปุ้นก็มีนะ
กินหน่อยกิน
น่ากิน
เอาไหม
หน่อย
มากฮะ
หรือว่าท่านอยากหรือจะกินซุ่มนี่
เราชิมให้ดู
นี่น้ำยาปลา ไม่ยังเอานี่ได้เด้ อย่างที่เราจะเอากะทิใส่ถุงแน่เราไม่ หมายถึงว่า
อืม
น้ำกะทิ อ๋อน้ำกะทิ เอาทางนั้นเป็นรอย พี่หนุ่มแซ่บไหม
อร่อยมาก
เดี๋ยวเอา
อีตาเสียบเฮียง
เอาไว้บอสนี่แบบอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะแม่แนน
น้ำจิ้มคืออะไร ใส่นี่ด้วยนิดนึงอร่อยมาก หมูทอด
พอแล้วไหมพี่หนุ่มมันจะเจ็บท้องแล้วเนี่ย ผสมไป ผสมไปด้วยกันเนี่ยอุ้ยนี่อร่อยมาก
อร่อย หมูทอดเร็ว
อยากกินอยากกิน
อืม
บอสเอาเลยไหม
สวัสดีค่ะทุกคนซื้อบัตรกันยัง มันยังไม่ซื้อบัตรกดซื้อบัตรนะคะทุกคนค่ะ แม่สวัสดีค่ะ เอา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 เหมือนของโกกีอ่ะ
โอเคเสียงไหวบอสสอง
อ๋อ
โอ้ยังยังยังสามกองที่
ทุกคนค่ะใครไม่ได้ซื้อบัตรเปล่าซื้อบัตรเด้อค่ะพี่น้อง อี พี เนี้ย มวลแห้งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสาน เกี่ยวกับวัฒนธรรมเข้าพรรษาแห่เทียนพรรษานะคะทุกคนค่ะ
ฟอนฟอนนี้
ปัทมาวาลินนะจ๊ะทุกคนจะสิไปเซิร์งบังไฟ
เติมถึงเติมเติม
ไม่มันมีมันมีลำไอ เซิร์งด้วย มวลแห้งพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวรออนุมัติมีหลายคนที่โทรไปบอกว่าคืออนุมัติซาแท้คือด้านในเขาแท้ใจเย็นๆทุกคน
ยังรับเชิญห้องยังไม่
ใช่
พอพับเลยรับ
แล้ววันนี้แขกรับเชิญเราเยอะมากค่ะ
บอกแล้วว่าวันสุดท้าย
แล้วขู่มาก
กางเกงไหม
เดียวเลย
ไม่นี่คือแบบใส่มาซ้อมไง
อ๋อหนู
แต่ว่าหัวยืดแห้งตอนนี้
ไอ้หนุ่มกางเกง
หัวกางเกงแบบย่าน
กางเกงในลายอังกฤษ
ลาย
ไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยน
มัดไว้เลยมัดเอาไว้
เสื้อกางเกงไหมเออเสื้อกางเกงไอ้ชอปเปอร์มาเลยสามารถทานจ้ะ
มันโดนแล้ว อันนี้เขา
ไอ้ไอ้หนุ่มกางเกง
เราเราเราใส่ไว้ใช้งานกางเกงในภาษาอังกฤษ
เออกางเกงใน
กางเกงในหัวภาษาอังกฤษ กางเกงในหัวภาษาอังกฤษ
อันนี้หัวภาษาอังกฤษวะนี่
บัวอันนี้หัวมิกกี้เมาส์ ก็เป็น ผู้หญิง
เออ เอาแม่นๆกันเห็นลิโอบ้องว่านหัวจนเมื่อยแล้วลิโอ
สวัสดีครับผมลิโอครับ ฉันหัวขึ้นมาครับ
ว่านมากับหัว
เออ เอาเด็กฟันเมีย
ปั่นจนเปื่อย เป็นยากแห้งหมดว่ะ ร่องพยาบาลอย่างเดียว ว่ามึงนั่งนี่ครับผม
เดี๋ยวจะไม่ได้พักกลางทางไม่ไปตึก
ศิลปินอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวว่าบรรยากาศให้ไหม ก็ซ้อม นี่ก่อนเลย น้องไอไอยังไม่มานะครับ แม่ไม่ให้กำลังใจครับแล้วคุณเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับพี่น้อง บอกแล้วผมมาอย่าซื้อมื้อนี้เด้อมันสิช้ามันสิช้าเพราะว่า อ่าศิลปินรับเชิญเฮานี่มามีแต่แบบ ท็อปๆเลยครับผม เอฟ ซี นะแน่นแห้ง อาทิสาเนี่ยครับนี่เพราะว่าบอกซื้อตั้งมื้อวานแล้วเด้ นี่แต่ศิลปินท็อปๆครับผม
เอาล่ะ จบเรื่องแล้ว
มีแต่สุดยอดสุดยอดเลย
พวกคู่สบายใจได้เลยครับ
ยูรินี่ครับยูริ
คุณว่าสิหาเรื่องว่าน้ำเล่าไก่ตัวเลยที่ก็ยังต่อไปนี่ คุณคู่กับไปขอชมรมเลยครับ
ยูริเดากัน
เอ้าสร้างมาถอยลูกกับสมีแล้ว
ที่บ้านเดากันนะ
เดี๋ยวหลับไปต้องหาเรื่องดมแล้วไหมย่างหน่อยนะเฮ้ากับได้คนมาล่ำในงานเหรอวะ
อึ๊บ
เขาก็ได้คนมาล่ำเราเราหรอวะ
ซ้อมเดากัน
เอออันนี้อันนี้เดี๋ยวให้โมโม่เดินขึ้นมาที่ก่อนแล้วก็ตันตันก็ตันก็เดินมาหาโมโม่
คันสั้นก็แช่
แล้วตันก็ค่อย
คันสั้น
เดินเดินมาหาเขาอีก
คันสั้น ไปก่อนเลยค่ะครูแชมเดี๋ยวพี่หนูกลับไม่ยอม
น้องไอเลยครับไม่ครับน้องมาร้องเพลงครับผม นี่ พี่แม็กซ์รัน
ไม่ใช่รอลองกดเสียง
มาแม่อีอ้อยอีห่านี่
ซื้อยังก่อนนี่ ซื้อยังก่อน
ซื้อหลอด ชิดหลอด
ซื้อแต่ละ อี พี นี่
ซื้อแต่ละอีพีนะ
เดี๋ยวรีบครับฝากซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง ต่อสู้ต่อสู้ เอาไปเบิ่ง นั่นน่ะ
เอามาแต่เอิงอีกสวัสดีครับลอยมาแต่เอิงอีก
ผู้เจ้านี่จังได้ เป็นจังซี่ตลอด
หมอเขาซ้อมบทคู่กัน
หันกล้องมาปุ๊บนี่
มากับว่าไห่ซุ่มไห่เสียงไงเนาะ
ทำได้ก็ยังคนบ่รู้จักกันนี่
อ๋อ นั่น เขาซ้อมบทกันอยู่
บทนี่ยังนี่เวียกันปานนั้นไอ้บทนี่ยังเห็นไหมกันน่ะ
เอากับบท
ก็เบิ่งโทรศัพท์นำกันซื้อมานี่ของผมมันโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ก็เลยซ้อมบท
ดีใจมันนี่ลูกผู้ชายมันสิมาหาน้องคุณ น้องคุณมาแล้วล่ะนอนอยู่รีสอร์ท
ลูกไส้ลูกไส้ไว้ลูกไส้
ลูกชายเพิ่นสิมาหา
ผู้ที่ยังอ่ะมันเจ้ามีลูกเยอะมีผู้หญิงมีผู้ชาย
ไปก็ได้เหมือนครับกันเขามาเกิดแล้วเป็นยิ่งเป็นไส้เขาก็ต้อง
เขาสิมาเกิดบ่ผู้ใดสิเอาเจ้าอยู่บ่ ฮะ
ชินจังถามอะไรหน่อย
ครับ
ชินจังรับได้ไหม
อะไรนะครับ
รับได้ไหมที่คนเคยมีอดีต